ฐานการเรียนรู้พึ่งตนเอง มีหน้าที่จัดหาภาชนะภายในโรงเรียนเพื่อใช้ในการต้อนรับแขกที่มาเยือน ส่งเสริมให้นักเรียนมีบุคลิกภาพและมารยาทที่ดีต่อบุคคลและในครอบครัวและบุคคลอื่น ๆ ฐานการเรียนรู้ประหยัดเรียบง่าย หน้าที่เก็บวัชพืชใบไม้แห้งนำมาเก็บไว้ในหลุมปุ๋ยหมักใช้ส่วนประกอบต่างๆ เพื่อให้เกิดปุ๋ยที่ปลอดภัยและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ฐานการเรียนรู้ปลูกป่าในใจคน มีหน้าที่ดูแลความสวยงาม ความเป็นระเบียบ จัดสวนดอกไม้ต่างๆ อีกทั้งยังปลูกดอกไม้ต่างๆ ฐานการเรียนรู้จัดหาทรัพยากรและประโยชน์ส่วนรวม มีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียน และตามอาคารต่างๆ และทิ้งขยะรอบๆ โรงเรียน ฐานการเรียนรู้ธนาคารอาหาร มีหน้าที่เลี้ยงและดูแลสัตว์ เช่น สุกร ปลา อีกทั้งยังมีวิธีเลี้ยงสัตว์แบบดั้งเดิมจากชาวบ้าน หรือวิทยากรท้องถิ่น ซึ่งผลประโยชน์เหล่านี้จะนำไปประกอบอาหารในโรงเรียน ฐานการเรียนรู้พออยู่พอกิน มีหน้าที่จัดเก็บวัตถุดิบและปรุงอาหารให้กับนักเรียน เพื่อให้ได้สารอาหารตามโภชนาการ และดูแลความสะอาดบริเวณโรงอาหาร ฐานการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ มีหน้าที่ปลูกผักตามฤดูกาล โดยผลผลิตจะส่งให้กับโรงอาหาร เพื่อใช้ในการบริโภค และที่เหลือจะส่งขายให้กับชุมชน ฐานการเรียนรู้การมีส่วนร่วม มีหน้าที่ดูแลร้านสหกรณ์ ซื้อสินค้า จัดเตรียมสินค้า และสรุปรายรับรายจ่ายของสหกรณ์โรงเรียน
ตื่นเช้ามากินข้าวก็ไม่ได้ มันทำคอไก่ละกลิ้งไป
เชื่อฟังทุกคำวาจาที่น้องแก้วตาได้กล่าวมา วันที่ 13 เดือน 2 ที่เฮาสองคนได้เจอกัน